สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Honda HRV คันนี้นะครับ มาติดเป็นพรมใยไวนิลเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง จะสังเกตได้ว่าภายในของเขานะครับ เน้นเป็นสีดำตัดแดง แต่ลูกค้านะครับอยากได้ภายในที่มันสว่างขึ้น ก็เลยเลือกเป็นสีชามัวแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า full option นั่นเอง แตกต่างกับพรมปกติยังไงนะครับ จะสังเกตว่าขึ้นขอบทั้งหมดเลยทุกจุดเลยนะครับ เข้ารูปตัวนี้ไม่ขัดคันเร่งแน่นอน เพราะมีตัวของปุ่มอย่างนี้นะครับ ในการที่จะทำให้พรมไม่ขยับนั่นเอง แล้วมีตัวของ ตีนตุ๊กแกแบบนี้ครับ ทุกจุดนะครับ จะทำให้ความแนบสนิทนะครับ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ตรงไหนที่เป็นกำมะหยี่นะครับ ที่เป็นของคู่ตัวรถทำความสะอาดยากที่มันเก็บน้ำเก็บกลิ่นเก็บฝุ่นนะครับ ตัวของพรมตัวนี้จะบังทั้งหมดเลย ภาพรวมจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าภายในของเขานะ มีความสว่างเยอะขึ้นมากๆครับ แล้วก็มาดูแถวสองกันบ้างว่าเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ สุดไปจนถึงข้างล่างเลยนะครับ แบบนี้เลย เนี่ยมันต่อกันทำให้เวลาเรายกทำความสะอาดนะมันง่ายนะครับ เวลาเรายกทำความสะอาดก็ยกจากตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่เราเสริมลงไปเนาะ แล้วเราก็ติดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะล็อกนะครับทำให้ตัวของพรมไม่ขยับปลอดภัยกับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะหลาย ๆ คนมักเอาผ้ายางมาวางข้างบนไม่จำเป็นนะครับ ใช้แบบนี้ได้เลยหนึ่งคือข้อดีของมันจุดเด่นมาก ๆ ของตัวของใยนะ คือมันเก็บน้ำเก็บฝุ่นเก็บกลิ่นแต่แนะนำว่าภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ หรือ สอง เดือนเนี่ย เราก็ไปร้านเอาไปร้านล้างรถนะครับ สักครั้งหนึ่งให้เขาดูแลพรมให้เราหน่อยเอาฝุ่นทั้งหมดออกนะครับ เหมือนคล้าย ๆ แบบพวก เครื่องกรองอะไรเงี้ยครับ เวลามันมีฝุ่นเยอะๆ มันก็อาจจะทำให้สกปรกหรือมีฝุ่นทำให้เป็นภูมิแพ้ได้ แต่ถ้าเราเอาออกเมื่อไหร่นะ พวกนี้นะครับ เราจะไม่มีปัญหาเลย ดูแลได้ยาวๆนะครับ ใครที่เป็นภูมิแพ้มีหมามีเด็กนะ เหมาะมากๆครับกับพรมพวกนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกข้างหนึ่งว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งจะเป็นยังไงนะ นี่ ลงตัวทุกจุดผมมองว่าใครที่เป็นรถสไตล์ลุยๆ มีเด็กเยอะๆนะครับ มีหมา อยากได้การดูแลง่าย มีความทนทานสูง ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ